จริง
เดี๋ยวพอโดดได้ไปเลยนะ
ไปเลย
โอ้เฮียน่าจะกลับมาทันวะ
โอ้แย่แล้วไหม <laughs> แย่แล้วแผนแตก
แย่แล้วแย่ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยมาแล้ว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 เหี้ยครับ
คุณครับอะไรเนี่ย
โอ้จบเลย
เฮ้ย
โอ้จบแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เย้ แต่คนเดียว เอ้ยเขายังไม่รู้ว่ะยังไม่รู้ น่าจะยังวะแผนอาจจะยังได้อยู่นะไปเลยเหี้ย
เนี่ยกำลังโดดมาตาบอดเลย ไอ้เหี้ย ดูบินอยู่บินอยู่นู่นน่ะ ไอ้เหี้ย
นี่มีไปไหนอ่ะ
เอ้ยเขา
ไอ้มึงตายยากนะ ไอ้เหี้ย
กูอะไม่ธรรมดา
ไม่มีใครเลย
ไปแล้ว
ไม่มีใครเลยเหรอ
ไม่มีใครเลยว่ะโอ้โหฟรี
หารถก่อนได้ปะ รถอยู่ไหนวะ
โอซานมันน่าจะมีนะผมว่า
โอ้ไอซาน
เดี๋ยวไปดูแถวทางออก เราจะใส่มอชช่าไว้ท้ายรถ
ไม่ใช่เลย
ใช้รถใช้รถท้ายรถ
โอ้ยพลุว่ะ
โอ้
โอ้
เลย
จริงเลย
พลุว่ะ เอารถก็ได้นะเอารถใหญ่ไหม
เอารถเหรอเอาแมรี่เหรอก็ได้นะ
เออเอารถใหญ่ไหมบุม
เอาดิ เอาดิเอาดิ
ว่าไงบุม
เอาเลยเว้ย
มีคาด้วยนะใครอยากใช้
เลือกเลย
เอารถโหวตดีโหวตดีเรา
มีคาด้วย
กูใช้คาก็ได้กูใช้คาเอง
ประชาธิปไตยฮัลโหล เราจะเอารถ
โอ้ยมีกุญแจด้วย
ฟังก่อน
ได้กุญแจ Secret Key
เราจะเอารถตรงนี้ หรือยังไง
ยังไงก็ได้เลือกเลย
นี่บูม M24 M24
ไม่กูเล่นคา
โอเคบุม โหวตอะไรก็ได้มึงสองตัวแล้วว่าไง
เออรถก็ได้รถ ไป
กดรถอ่ะต้นมึง
หัวใจ
อำนาจ
หัวใจว่ะ
อะไรนะ
<laughs> commander เราหัวใจแหละ
กูกำลังหารถเอาไว้เก็บมอท่าอยู่นี่เอาไว้ไหนได้บ้างวะ
ใจเฮียอะไร
เอ้ยเป็นงานสุดๆเลย commander กู
เอาไงเอาไงเอาไงเร็ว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 
เอารถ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 
รถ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 
เออรถเลยเอารถเลยเรียกดิไอ้เหี้ย
รถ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 
เลือกสักอย่างเลย
ไม่เลือกจากรถ
รถรถรถ
โอเคพร้อมนะ
<laughs> เอ้ยมันทิ้งไปแล้วเหรอไอ้ทิ้งไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว มาแล้วทิ้งมาแล้วทิ้งมาเดี๋ยวกูไปรอรับ
ไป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 
เดี๋ยวกูขอ M4 แล้วกันยังฟาร์มไม่เสร็จเลยอ่ะ
ผม ผมมีกุญแจ
ฝากดู EMP ด้วย
ได้ได้
ฝากดู EMP ด้วยเราไปเอากุญแจก็ได้
นี่ฝากวางฝาก mortar ไว้กับ Panzer Force นะ
ได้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 เดี๋ยว
ไปดิ
จะไปไหนด
ผมโหลดให้
ี
เดี๋ยวผมโหลดให้
ได้ครับ
เออซิก
มอท่าพันธฟอนนะกระสุนอยู่ในตัวเฟิร์สใช่ไหม
กระสุนไม่กระสุนก็ทิ้งไว้ที่เดียวกันนั่นแหละ
โอเค
ใครลดลงมาแล้วบุม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วมี secret key ไหม
มี
มีเรามี
ที่พี่ต้น
แม่งทิ้งกูเฉย
ไม่ต้องห่วง อย่าบูมอย่าเป็นเหี้ยอะไช่างมัน
เฮ้ยมึงลองขับดีๆกูล้อมันใหญ่อะมันลอดได้ไหมวะมันลอดใต้ท้องรถได้ไหมวะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวหยุด
<laughs> เจ็บเจ็บ
เฮ้ยอ๋อทะลุไปเลย <laughs> เวทมนต์
เฟิร์สข่าวดีรถเคี้ยนี่หยิบวางของไม่ได้วะ
จุได้ไหมอ้าว
เออ
เฮียไม่งั้นกูจะยิงเล่นให้หมดเลยเดี๋ยว เสียดายว่ะ
ข่าวดีว่ะเฟิร์ส
โคตรกากเลยเฮ้ย
ทำไมวะทำไมกูไม่เคยเจอเลยวะ
ไอ้เหี้ยต้นแม่งขั้นไม้ขั้นมือกลับรถรอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เลยวงบีบแล้วนี่
ใช่อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำมันไปให้
เออพกน้ำมันมาด้วย
แต่นี่เราโดนสเปรย์แป๊บเดียวรถระเบิดเลยนะเนี่ย
เออมันสควอตสี่ได้ไหม
ไม่ เอามาข้ามสะพานเนี่ย ถ้าเกิดว่าต้องข้ามนะ แต่ว่าไม่น่าได้ข้ามว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เฮ้ยเอ้ยกูต้องบอกเลิกมอท่ากูจริงๆเหรอวะ
บอกเลิกไปเถอะ move on ได้เลย
เดี๋ยวกูยิงด้วย Panzerfaust เลยไอ้เหี้ย ไอ้
ไป
เก็บน้ำมันมาแล้วผม
โอเค ไปกันเถอะ เหมืองนี้เราเข้าได้ไหม
คันนี้ รถคันนี้สะเทินน้ำสะเทินบกครับผม
เอาได้
คันนี้สะเทือนน้ำสะเทือนบกเว้ยคันนี้แม่งลอยน้ำได้
ลงน้ำได้ นี่เอาตรงนี้ในวงนี้
ในวงโอเค
ไกลหน่อยแต่อร่อยแน่ โอ้ยใครปิงวะไอ้เหี้ยมั่วมากพี่ต้น
แต่ว่า แต่ว่าช้ามากเลยนะเออ
แต่มัน
โคตรช้า
เออใช่
ปลอดภัย
ไอ้เหี้ยโคตร
ใช่เว้ยมันอยู่ในน้ำมันช้าเว้ย
มันปลอดภัย มันปลอดภัยแต่ว่านี่คือข้อดี
ใช่ใช่ ปลอดภัย
ไม่ <laughs>
ไอ้ยมันไม่ปลอดภัยเลยเว้ยถ้าฝั่งนู้นแม่งมีลิงก์เราล่วงตกเราตกรถเลยเว้ยกูบอกเลยถ้าฝั่งนู้นใช้ลิงก์ยิงอ่ะ
มันเป็นเบ้านิ่ง เออ อืม
มันยิงทะลุกระจกได้นี่
เออใช่ลิงก์มันยิงทะลุได้
เฉพาะลิงก์ไง
เฉพาะลิงก์ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่เราแม่งก็บังเอิญไปเจอนะไอ้เหี้ย
ไม่หรอก
ยิงล่วงสี่เลย
ไม่แน่ เอ้ยนี่ขวามือนี่บ้านนี่ขวามือขวามือขวามือ
เอาเอา เอาดีกว่าก็ได้
เฮ้ยแต่มันมีรถอ่ะมันมีรถอ่ะ
อุ้ย
รอดูก่อนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงรอดูก่อนรอดูก่อน
รู้ไหมลงไหม
ไม่
ไม่ลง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 
ไปเถอะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
กูเชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครสู้เราทีมเราได้ไอ้เหี้ย ทีมเวิร์กเนี่ยแหละเว้ย
การสื่อสาร
มันขึ้นเนินโคตรช้าไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำไมมันช้าเลยวะ
ใช่ช้ามาก
ไอ้เหี้ย
ปลอดภัยเพื่อน ไม่ถูกยิงตกเหมือนที่ผ่านๆมาแน่เฟิร์สเรามีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดใช่ไหมล่ะ
คือถ้าเปรียบเทียบแม่งคันนี้แม่งเหมือนเต่าอ่ะไอ้เหี้ยช้าแต่ว่าแข็งแรง
ช้าแต่ชัวร์ดีกว่ารัวแล้วม้วนนิ่มนะเว้ย
ไอ้เหี้ยช้าแต่โดนยิงตายก็ไม่เอานะเว้ย
เราก็แค่อยากขึ้นเนินนะจริงไหม
คือแบบเวลาขึ้นเนินเดินยังเร็วกว่า
ไม่เป็นไรโอ้ยพวกมึงเป็นวัยรุ่น ใจร้อนอะไรขนาดนั้นมึงรอดิวะ โอ้ย
ระหว่างรอแม่งโดนสเปรย์ M249 หนึ่งกระบอก
จริง ไอ้เหี้ย
กับ M4
เดี๋ยวนี้พูดเหมือนคนแก่เลยนะ
จริง
มีคนไหมตรงนี้ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยแหละเอ้ยแต่มันมีคนเพิ่งเกิดนี่
เดี๋ยว ลองเช็ค
เออมีคนเพิ่งเกิด
เฮ้ยจอดดีๆ
ไปเลย
จริงด้วยน่ะทิศ 100 น่ะล่อนกันเต็มฟ้าเลยน่ะ
พี่เดี๋ยวออกไม่ได้นะ อ่ะเปิด
ไอ้เหี้ยแม่งทีมเราแม่ง <laughs> ทิ้งรถไปเอาของมาแล้ว
ดีไหม
เดี๋ยวกูเลื่อนรถกัน
เฮ้ยมีนี่นี่ P90 นี่ใครจะเล่นปะ
เฮ้ยกูได้ emergency force มาเอ้ยไม่ใช่ emergency pick up เลย
อาจจะอืดเลยนะเหี้ย
รถนี่อย่างน้อยมันก็ยังนั่งปั๊มยาได้เนาะ
ใช่ใช่รถนี้
ได้
ใช่
ปั๊มยางไหนได้เว้ยแต่ยากูน้อยมากเลยที่มี3
ปั๊มได้
อันเอง
โอ้
ไม่เหมือน
อู้นั่นไง
เอาละ ใช่ไหม
อุ้ยเฮียมันเอาแล้วไอ้สัตว์
ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไปกี่ต่อไป
มันขับเราไล่มันขับไล่ยิงเราได้นะเฮีย
จริงเนี่ยมันไล่ยิงเราอยู่เนี่ย
ก็หาที่โดหาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบ
รถเราไม่ทนนะเว้ย
หาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบเราจะสู้มัน
เราต้องหาจังหวะสวน ว่าเราระเบิดแน่เลยว่ะ
นี่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าหยุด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 จอดจอด
ไปจอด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 
จอดแล้วจอด
จอดจอด
ลงจอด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 
จอดจอด
เอาเร็ว
นั่นอยู่ไหน อุ้ยอยู่ไหนวะ
ล้มหนึ่ง
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยโอ้โหตามสภาพไอ้เหี้ย โอ้โหใช่
โคตรกากไอ้สัตว์เอาP90มาแจกไอ้เหี้ย
กูบอกอยู่ไอ้เต่าโง่ๆไอ้สัตว์
ก็ตายอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าเราจะจอด
ใช่มันรู้เลยมันชะลอรถรอแล้วไงคือมันกันเราจอดตั้งแต่แรกเลยเราแม่งซวยแบบซวยแบบขั้นสุดเลย
แล้วเราลงมันจะมีจังหวะที่เราต้องยกปืนอ่ะจังหวะนั้นมันไม่ต้องลงจากรถมันก็ยิงเราได้ไอ้เหี้ย
จริง
ไม่เป็นไรหรอก ชิว แต่รอบหน้ากูไม่เอาแล้วแมรี่กาก
เออ แมรี่แม่ง หาเอ้ยมีแค่ความหนา
แมรี่ แมรี่มันต้องเล่นในนั้นเว้ยมันต้องเล่น squad สองอะ
เออดูโอได้
จริงจริงสควอตสองเออถ้าดูโออะถ้าดูโอแมรี่แม่งโคตรทรงพลังเลย
มันเทมามันเทไปเหี้ยแต่แบบทีนี้สี่คนอะไอ้เหี้ยลุม
จริงไอ้เหี้ย สี่คนโอ้โหไอ้ห่ามันลุมยิงกันสามคนอีกคนนึงถือปืนรอแบบรอยิงคนลงมาก็จบแล้วไอ้เหี้ย
commander เราไม่ตามวะ
ต้นบุกใจดิ
ไปโดดโดดโดด
โอ้ย
จาซาเกโย
โดดไอ้ซัด
ไอ้นี่ก็จะถวายหัวใจอย่างเดียวเลย
แต่คุย
เอ้าแล้วพี่ต้นไปไหนอะ
ต้น
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ต้น <laughs> commander กู
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
commander กูหลงทางเลย
สัตว์เลยกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเข็มทิศเสีย
เฮ้ยเดี๋ยวกูขับรถไปรับ commander เองไอ้เหี้ยนั้นดาเซียไลไฟ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนดูรอบนอกก่อนว่าเรา
โอ้
เอ้ย
ไม่
เยอะเยอะ
หลังกู
เคลียร์ว่ะ
เยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะ
สี่ตัว
เราต้องเปิด
เยอะเยอะ
หลังกู
ตัวก่อน
กูไปละ
สี่หน้ากูสี่โอ้โหรอบตัวกูเลย
ไม่ กูขึ้นรถเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะขึ้นรถแล้วกูจะไปเลย
งั้นกูไปลงตรงนี้นะมารับกูด้วยปิงเหลืองกูหาปืนเนี่ย
มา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 
หมายถึงจะมารับ
อุ้ยเหี้ยลงมาแม่งเลือดเจ็บ เจ็บ
กูมาลงปิงเหลืองนะ
แย่แล้วเว้ยมันกำลังจะวิ่งมา
อยู่คนเดียว
บุมบุมบุมขึ้นมาบุมบุมขึ้นมาบุมบุมขึ้นมาบุม
ฆ่ากู โอเคโอเคโอเค
เร็วกูจอดอยู่ข้างๆมึง
ไปเลยไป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 กูได้ปืนกระบอกหนึ่งป้องกันตัว
กูไม่มียาเลยอ่ะ
ไปแล้วหนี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 ไปเลยไปเลยไป จบแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย ย สัตว์ ไอ้เหี้ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ ไอ้เหี้ยเสือก
เหงาชิบหายเลย
ยิงคนขับโคตรแม่นเลย
โลกอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เดี๋ยวข้านไปหา
เออข้ามไปแล้ว
แป๊บนึงเส้นไปนั่นแหละ
รถเป็นไงบ้าง
รถปลอดภัย
รถยังดีอยู่
แล้วพวกมึงอะ
คนขับแม่ง
บูมแบกกูได้ไหม
แบกหนี
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมไปลงนั้นน่ะพี่ต้น
แบบนี้ไปไง
คนมันน้อยไม่มีคนเลย
คอมมูนิเคตไหนเนี่ยมึง
มึงก็มา
ดิเฮ้ย
พูดมาก
communicate
มึงฟังดิฮัลโหล
ไอ้เหี้ยมึง
ไอ้ communicate
อะไร
โอ้อะไร คอมมูนิเคตอะไรต้อง
ไอ้เหี้ย
ฟังดิ
communication
ถ้าไม่ลงก็บอกกูจะได้พา
เฮ้ยคนเฟิร์ส
communication
ทิบหายแล้ว
กูเป็นไงบ้าง ต้นมึงหารถมาเราต้องรับเพื่อน
ขี่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
yes sir ติดตามไป
หลบไว้หลบไว้หลบไว้กู
on my way
มีแค่ขากระบอกเดียว
บูมกูไม่มีปืน
ด่วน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 
เราต้องยิงขู่มันไอ้เหี้ย
กูมีมีดบูมกูมีมีดกูมีมีดกูมีปืนแล้วบูม
ไอ้นี่เฟิร์สเอานี้เฟิร์สเอานี้ไปเอา UMP ไปไหม
มีแล้ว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 
เอาไม่ได้ มีแล้วมีแล้ว
มีลูกซองมีลูกซอง
มีแง้วมีแง้ว
มึงเป็นความหวังแล้วนะต้นหารถมา
แอมมัน
รับพวกกู
นายคือความหวังโฮป
อยู่ไหนบูม อยู่ไหนอยู่นั่นเหรอ
ใช่อยู่ในบ้านหลังนี้
ภาพกำลังไป
ต้นต้องเป็นแสงเว้ยแสงของทีมเรา
เปลวเทียนให้ทางธรรมะรามคำแหงให้ทาง
เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางโว้ย
เออได้ได้เดี๋ยวหนึ่งนั้น <laughs> ลืมไปแล้วเนี่ย
นายบูมมันออกไปแล้วไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ล่าสุดมันอยู่ตรงนั้นอะ ถ้ากูขึ้นรถกูจะตกรถแล้ว
แอมเฮีย
ไม่ตกหรอก
ไอ้เฟิร์สเราชิงจังหวะนี้หนีไปเลยไหม
เอ้ยเออกูอยากเข้านี้ว่ะ
เออมันกำลังเงียบมากเลย
ไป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 
กูโดด ขึ้นรถหนีแม่ง
มามามา
ไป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 เร็วไปเร็ว ไปเลยไปเลยไอ้เหี้ยเออยิงกันไปพวกโง่ โอ้ยแข็งจังวะไอ้เหี้ย
พี่เนี้ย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เนียบเนียบเร็ว
มารอหน้าถนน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  มา หยุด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 คนหยุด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 
ไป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 
มาขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วระหว่างชุลมุน
ไปรับต้นกันไปรับต้นกัน
หนี หนีไอ้เหี้ยหนี
ป่าเอ้ยเหี้ย
โอ้โหแม่งเข้าบ้านเดียวกันหมดสามคนนี้เหี้ยหลังบ้านโคตรเยอะมึงวิ่งเข้าหลังเดียวกัน
อบอุ่น
โอ้ย
อุ่นใจเจ๊เลย
โอ้โหเดือดเดือดเดือดดีนะเราออกมาก่อน
โอ้โห ดีแล้วเว้ยเออดีแล้วเราออกมาก่อน
ยังไม่มีหมวกเลยอ่ะ
ตายดิเหี้ย ตาย
ยังไม่มีหมวกเลย เก็บกระสุนมาเยอะๆไว้ก่อนละนาทีนี้ เอ้าแล้วใครขับรถไปไหนแล้วนะ ไอ้เหี้ย commander กูเก่งจริงๆ นี่เรามีรถสองคันนะตอนนี้
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรในบังทางกูเนี่ย
ฮะเหรอ มึงน่ะละหากอะไรที่บังทางกูไอ้กลัว
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอาแล้วว่ะมันเอาแล้วว่ะ
เฮ้ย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 
มามามา
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอา
<laughs>
มามามาถอดเกาะถอดหมวกแล้วมึงมาต่อยกูเดี๋ยว
ว่ะเอาว่ะ
เราคิดยังไงกับการกลับเข้าไปทวงเมืองวะ
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
ว่าเรามีสิทธิ์นะ
มึงข้องใจเหรอ
เออเชี่ยแบบมึงดูดิมันยิงไอ้เฟิร์สล้มเลยนะเว้ยมึงยอมเหรอ เพื่อนในทีมมึงต้องล้มลงอ่ะ
ไอ้บูมกูตก
ยอม
กูตก กูตกรถมาเอ้ยกูโดดร่มมาแล้วเลือดกูเหลือน้อยบูมกูเลยล้มไอ้เหี้ย
อ๋อเลยสเปรย์มาโดนล้ม
ถามว่ายอมไหมยอมยอมยอม
เออยอมเหอะไอ้เหี้ย <laughs> สู้เขาไม่ได้หรอก <laughs> ไปก็ตายเปล่า
สู้อ่ะสู้ได้ไม่มีปัญหาเอออยากสู้จริงๆไหมล่ะ
มึงดูดิ เรามีอาวุธยังเยอะเรามีทั้งขวานทั้งดาบเลยนะเว้ย
โอ้ my god มึงเขามาก็พูดอย่างเงี้ยเอ้ยไม่คอมเมนต์ก็พูดอย่างเงี้ย
แต่กูมีปืน
ต้องเย่ ไอ้เหี้ย commander โคตรเฟี้ยวมึงดูขี่มอเตอร์ไซค์
สมกับเป็นผู้นำของเรา
จริง
คาเมนไรเดอร์
กูละภูมิใจในผู้นำที่ไป <laughs> มึงดูยกล้อ
เดี๋ยวไปตามไอเวอร์นี่อาจจะมีคนนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ต้นมาแข่งมึงอะไม่เท่าไหร่หรอกแข่งกูดีกว่า
ไหว เรื่องอะไร
จริงเจอกูไอ้สัตว์
ขับรถเลยนะ คาเมนไรเดอร์
จักรยานนั้นมีสองล้อ อ่าแข่งกูอ่ะไอ้มึงอ่ะไอ้เหี้ย
มันมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะเว้ยมันมีรู้สึกว่าเห็นอยู่ มันมีคันหนึ่งอะ
เฮ้ยใครปาแฟดอ่ะ
อยู่คนเดียวแหมทำไม
เย้คุณภาพที่หายไอ้เหี้ย
ดูไอ้เหี้ยเจอเร่งเครื่องไอ้เหี้ยเบรกก็ไม่มี <laughs> รถกูโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยวงบีบละ
เอ้ยคุณภาพจัดๆเลย
ไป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 เข้าวงดีๆดีกว่า
ไอ้บูมเอ้ย
โอ้ย <laughs> มึงยิงยังไงมึงเหี้ยไปมึงล้อหลังไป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 ขี่ไป <laughs> มึงไม่ตาม commander กลับมาดิ <laughs> โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหคุณภาพ
ไป ไป
เต็มแก้วจริง
กูจะบ้าไอ้เหี้ยโอเคไป
อืม ผมเป็นเด็กแว้นแล้วครับผมเงี้ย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 
เออ commander กลับมาดิ โอ้ยต้นไม้
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยทุกรอบเลยวะ
นู่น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 มีคันนู้นมีคันนู้นมีคัน
มีไม่มี buggy อยู่เลยนี่มี buggy อ่ะ
กูจะบ้าใครก็ได้หารถมาดิ กูดูแมปอยู่เมื่อกี้
นั้น ping ไว้ให้นั้น ping ไว้ให้ละนู่นนู่นนู่น
เออบิงซ่อมอ่ะ
อืม นั่นมีตั้งสองคันแท็กซี่ตรงนั้นก็มีนะ
จริง
ไอ้นั่นอะ
ถนนเส้นนี้แม่งรถเยอะดี
นั่นอะคูเป้ จริงๆมันมีเครื่องร่อนด้วยนะแถวนี้ถ้ากูจำไม่ผิด พี่ต้นไปไหนล่ะ สักพักแม่งมันมีคนแหกรถคว่ำไหมเฮีย
กลาดนะมึง
ไป
ทุกอย่างเคลียร์บ้านหลังนี้เข้ามากันได้เลย
ไป
แกเป็น commander ที่ดีจริง
จริง ตอนต้นแต่มันอยู่นอกวงนะ
<laughs> แต่ว่าตรงนี้โอเคอยู่ไง
ๆโอ้ยเฮียกูจะบ้า
เกือบ เกือบดีแล้ว <laughs> เกือบดีแล้ว
เกือบดี
<laughs> เกือบดีแล้ว
ดีเกิดดี
มาแล้วต้นไปด้วยกันไป
เอ้ยวงบีบจบโรงเรียนว่ะ
โรงเรียนเหรอ
ด้วยกันไปมาด้วยกันไปต้นไป
เออ
มาด้วยกันไป
ไปโรงเรียน
โรงเรียนไปไหน
มาด้วยกันไป
เร็วเร็วเร็ว
คอมมานเดอร์ คอมมานเดอร์แล้วโคตรดื้อ
อ่
กูยิง
ไป
า
ยางแตกเลยเฮีย
ไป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 
มาหนึ่งขอปั๊มก่อน
อะไร ในที่สุดเราก็รวมทีมอเวนเจอร์
ปั๊มก่อน เออเฮีย
แม่งโคตรอเวนเจอร์ดาวเกตไอ้เหี้ยทีมกู
Thunderbolt ไอ้เหี้ย
ข้างหน้ารถวิ่งอยู่ไอ้เหี้ยข้างหน้ารถวิ่งอยู่
เอารถ ยิงแม่งดิไล่ยิงเลยตามตามตามไอ้เหี้ยตามเก็บ
ตาม
ถูกมาถูกทางไหมมาถูกทางไหมมาถูกทางอะไรเดี๋ยว
งานดิ ทุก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  เฮ้ยเฮ้ยเอามันให้ระเบิดเลยเอามันให้ระเบิดเลย
กูเสียวกูยิงหัวพี่ต้นมากเลยอ่ะ
เอามันเอามัน ไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนละ
ไปไหนละ
ข้างล่างข้างล่างซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยโดนโดนเจ็บ เฮ้ยเอาไว้เลยแลกเลือดแลกเลือด
พี่ต้นขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยพี่ต้นอย่าออกมานะพี่ต้นอย่าออกมา
เฮ้ยมันจอด
ชนว่ะ
เฮ้ยล้มแล้ว
ชนแม่งเลย
ชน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 สวย อ๋อไอ้เฮ้ย
กูโดนกูอ่ะ
เอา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 
ขอปั๊มแป๊บ
มันเหลือกี่ตัววะมันเหลือกี่ตัว
เฟิร์ส ควันที
ไม่มี
เออ
กูใส่หมวกหนึ่ง
มันให้เฟิร์สสองนัดเลย
นัดเดียวบุมนัดเดียว
โอ้โห